ไอ้ไอ้ประเภทนี้มันประเภทสตริงผมอยากฟังลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ว่างจากงานตีได้ไหม
สบายฮะ
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสาตุลิงติงติงตุลิงติงติงตุลิงติงติงตุลิงตุลิงติงตุลิงลิงอย่างนี้ได้ไหม
สบายเลยผมไปดูเขาอัดแผ่นเลยวันนั้น
ตุลิงติงติงนะ
ครับผม
ตุลิงติงติงตุลิงติงติงตุลิงตุลิงติงติงได้ไหม
สบายใครใครร้อง
อ้าวลองดู ผมร้องแล้วคุณทำ
สบายเลย
ตุลิงติงติงตุลิงติงติงตุลิงติงติงตุลิงตุลิงติงติงนะ
จำได้
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา
ตุลิงตุงตริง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 
จะบาดเฮ้ย
อะไรอ่ะ
หมายถึงให้ตีระนาดเอาไม่ใช่ทำปาก
อ๋อนึกว่าให้ทำปากก็ทำสเปะเลย ตีระนาดสิเอาระนาดมา
โอ้ยไม่ไหวแล้วคุณ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาอีกแล้วสองเสียงก็ไม่ได้นะ
ตุลิงตุงติงไหนลองทำดิ
เกือบเกือบ
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เสียงใหม่ไล่เสียงไล่ดิไหนแม่ดิไหนแม่ดิแม่ดิแม่ดิ
เปลี่ยนเปลี่ยน เอาเสียงมา
ไหนคุณลองแม่แม่
แม่ แม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
่ แม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เยอะมาอีกเยอะมาอีกหน่อยดิ่
แม
ไม่ใช่
แม่
ไม่ใช่
แม่
เอาเสียงนี้ดีกว่ามั้ง เอาไหมเสียงนี้
เอาเสียงในนี้ไอ้ไอ้นี่ไม่เอา
เหรอ
แม่ไหน แม่จ้าแม่แม่โอ
อ๋อ้
ยแม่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 
โอ้ย เดี๋ยวเอาขี้ปาหน้าเลย แม่ดอกบัวที่อยู่ในสระให้ได้ก่อน
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล
เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวนี่ถามจริงพ่อหรือแม่เป็นกระรอกฮะ ไม้ระนาดจะมาตีตาแหกก็เลย
เฮ้ยกำ กำลังจะดีแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี
อ๋อถูกใจใช่ไหม
เออมันต้องอย่างนี้ดิ
ถูกใจถูกใจ นี่ แล้วฉิงมีมาใหม่ทั้งสองอันสามอัน เอามาเนี่ยมัน
เขาเขาตีอันไหนแน่เนี่ย
เอาหลายอย่างจัด
อันนี้ตีออกงานประจำ
เหรอ
ฮะอันนี้ตีอยู่บ้านเล่นๆ
มีอีกไหม ฉิงนี่ตีตีมันเหมือนกันไหมฉิง
หลายอย่างครับ การตีฉิ่งต้องเข้าใจในหลักการตี
เหรอ
ตีสามชั้นตียังไง
อ๋อ
งิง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 งับ
อ๋องิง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 งับ
แปลว่าสามชั้น
โอ้แล้วอย่างสองชั้น
ครับ
งิงงิงงับ สั้นมาหน่อย
อ๋อ
งับมันจะสั้นกว่าสาม
สั้นกว่าแน่นอน
ชั้นเดียว
ชิงฉับ
เออไหนสามชั้น
งิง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 งับ
สองชั้น
งิงงิงงับ
ชั้นเดียว
งิงงับ
ชั้นครึ่ง
ช้าช้าช้านะ
อ่า
กี่ชั้นก่อนนะ
สามชั้น
งิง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 งับ
สองชั้น
งิงงิงงับ
ชั้นเดียว
งิงงับ
ชั้นครึ่ง
งิงงัก
เออ
เฮ้ย
อ๋อชั้นครึ่งเว้ย
อ๋อชั้นครึ่งมันมีครึ่งเดียว
เออ เอาสามชั้น
งิงงิงงิงงับ
สองชั้น
งิงงิงงับ
ชั้นเดียว
งิงงับ
ชั้นครึ่ง
งิงงอก
เอาครึ่งชั้น
ครึ่งชั้นนะ
สามชั้น
งิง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 งับ
สองชั้น
งิงงิงงับ
ชั้นเดียว
งิงงับ
ชั้นครึ่ง
งิงงอก
ครึ่งชั้น
งอก
เอาไม่มีชั้น
ถ้าเขาตีระนาดเก่งจริงนะ
ฮะ
จะมีคู่แข่งที่จะต้องมาตีระนาดประชันกัน
อะไรนี่เราอุตส่าห์หนีแล้วนะเนี่ยหนังสือกินเบ็ดกินเน็ตบุ๊กก็ลงตามหาว่าเป็นที่สุดของโลกนะเนี่ย
เนี่ย
ครับ
ที่สุดของโลก
ยังมีอีกเหรอ
ยังจะมีอีกที่สุดของประเทศ
ใคร
เฮีย
เฮียไหน
เฮียหนวด เฮียหนวดโยโกะเอามาโชว์โดยเฉพาะ
ท่านวิเกียรติผมฝันดีฝันเด่นก็รู้สึกดีใจ
เอ
เอ้อ
ย
เห็นไหมจะต้องได้โดนโหบอกแล้วอาเจก
จะไปฝันดีฝันเด่นได้ไง
อ้าว
นี่ตะกี้เขาตีระนาดกันอยู่
กระจอก นี่ อาจารย์ผม
ตีระนาดแข่งกับเขาได้ไหม
อ้าวทอรู้จักสมบัติสังเวียนทองนักร้องของทองคำของกรมศิลป์ไหม
คุณเหรอ
คนนี้เป็นคนตี
เนี่ย ตีระนาดให้
ตีสมบัติยังนอนโรงพยาบาลอยู่เนี่ยฟื้นยังไม่รู้
อ้าวแล้วไปตีสมบัติเขาทำไมอ่ะ
ก็ตีตีแล้วไม่จ่ายตังค์มันนะเนี่ยเนี่ยตีให้สมบัติร้องแล้วไม่จ่ายเงินเขาเขาก็เลยตีด้วยไม้หน้าสิบสอง
หน้าสาม
อ่าสาม
สี่อันมึงคิดดูไอสัตว์ตกใจได้นี่หลดเลย
เหรอ
เอาละระนาดรางเล็กระนาดรางเล็กๆอย่างนี้จะสู้ระนาดใหญ่ได้เหรอ
ระนาด
เขาบอกแหมไม้แค่หูอ่ะเคยเห็นไหม
ไม้แค่หูก็เล็กๆนิดเดียว
แล้วคันไหม
คัน
พัน
มันอยู่ที่ว่า ลูกเล่นใครมันจะแพลวพลาวกว่ากัน
แพลวพลาว
อ๋อแบบลูกเล่นแพรวพราว
ลิ้น
คนนี้ก็ตีระนาดได้
อ้าว
ก็เลยชัก เข้ามา
เนี่ย
เอาอีกแล้วไง
ไม่ต้องเอานามสกุลหรอก
นี่ ผมจะลองเข้าคนตี
เขาตีได้
อ่ะ
เชิญเชิญเชิญ
ลมโชยชิว
โอ้ยเดี๋ยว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 
ปลิว
เขาตีเพลงอะไรนะ
นี่ไงลมโชยชิวไง
ลมโชยชิว
อ่า
ปลิวกิ่งไม้ไว้สั่นใช่ไหม
อ่าเคยได้ยินเนี่ย
ไอ้ที่ตีตลิงติงตลิงใช่ไหม
อ่าอ่า
ตลิงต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 ิงเขาตีเองเหรอ
เหีย เหียฟัง
ตลิงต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 ิงใช่ไหมใช่ไหม
ลมโชย ครับครับ
ตลิงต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 ิงแม่ก็ตีเก่งนะ
คือ
ตลิงติงติง
ลมโชย ตึง
ตลิงติงติงติง
กลับ
เดี๋ยว
ติงติงให้
เดี๋ยว
กลับกลับ
เขาตีให้ฟังหน่อยนะ
เฮ้ยสัง
ตลิงติง
หยุดก่อนจะไปไหนกันแล้วครับ
ก็ไอ้เฮียนี่ก็ติงจะจบเพลงอยู่แล้ว
คุณติงซะเป็นไงต้องเขาจะกลับแล้วน่ะ
แม่
ให้เขาตี
สวดไหว้ครูไหว้ครู
วาสาโนวาสาจรมจามิ วาสานามา
เอาละไม่น่าเข้าหม้อละตีไว้
อืม
ลมโชยชิว ปลิวกิ่งไม้ไว้สั่น โดดดังเสียงรำพัน ให้ชวนฟันปลาลง เอื้องดอกน้อยลอยกินตามสายลม โอบอวนหวนชวนดมชื่นอารมณ์ไม่ไหว ล
เนี่ยเดี๋ยว
มพัด
หยุด ทั้งคู่ออกไปร้องข้างนอกนู่นเลย
เออก็ข้างนอกเขาไล่เข้ามาข้างในคุณพี่ก็
ตีอะไร
แหมไอ้ไหนคนไหนที่ว่าจะโอ้โหนี่แม่มันเหรอเนี่ย
ครับ
นี่ลูกมัน
โน่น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 ทางโน้น
และ
ไหน
นี่
นี่
คนนี้ครับ
คิดจะมาชันระนาดกับนี่ระนาดเอกดูฝีมืออ๋อแตกไปแล้ว
เขาสู้ได้เหรอ
อ่ะอ่ะ
จ้าไปเค
อ้าว
สวัสดีครับพี่
ไอ้คนนี้เคยเห็นนี่
ครับ
ผมผม
เห็นที่ไหนอ่ะ
เห็นในนั้นไอ้ถุงกล้วยแขกซื้อมา
โอ้ยไปลงไอ้กล้วยแขก
ลาก่อนผมผมขอร้องเพลงหน่อยนะเจอคนนี้เขาผมชอบให้เขาร้องไอ้ทำปีให้ผม
อ่า อ่าได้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 
ลาก่อนเถิดนาจอมควัน เวลา สายานแล้วพี่ต้องจาก ไปทับ อยู่บ้านนะจงมานดูแล ดูลูกดูแม่ ว่าผัว จะกลับ แม่นเสร็จศึกทัพแล้วพี่จะกลับ มาเชย ยาวเข้าไป สะอื้นสะอื้น ยาวยาว สะอื้นสะอื้นหน่อย ยาวเข้าไว้ลูก ยาว
เพราะเฮ้ยเป็นลมไปแล้ว
อ้าวล่วงซะแล้วโธ่
ลมไม่พอตัวเขาเล็กนิดเดียว
นี่ ไปชันกันไหม
ได้เลยครับผมทุกที่ผมเคยไปชันที่ต่างจังหวัดผมมาชันมาแล้วสิบเจ็ดเวทีผมไม่เคยจะแพ้ใครนะพี่นะ
ผมก็ไม่ทราบว่าคุณจะทำได้อย่างนี้เลยนี่อ้าวเจอกับอาเจกของผม
โอ้โห
อ่าให้ให้ตีระนาดประชันกัน
อ้าวสู้ครับ สู้
คุณสู้แน่
โอ้แน่
กี่แต้ม
อ้าว มันไม่ไม่มี
นั่นมันดัมมี่
นั่นมันดัมมี่
เออ
ใครพูดสู้
นี่
สู้เหรอ
สู้แน่นะ
ตัวยังเค
สู้ใช่ไหม
ลุง
โอ้ยยังเค
ไม่แคร์
ลุงผมก็แบบเนี้ยพูดสู้เนี่ยแหละแต่แกตายไปแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แกจั่วเตะ
ไอ้สัตว์ไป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 แล้วอ้าวมาสู้กัน เองอะไร กระจอก
ของเราอนุรักษ์ไทยเดิม
ถือไว้ ส่งด้วยนะ อ้าว
ทางผมตีลาวดวงเดือนแต่ของเขาลาวตกรถหรือเปล่าครับ
จอก เอ้า ไอ้สัตว์ยังฟังไม่ออกเลยเนี่ย เพราะมา
โอ้ยหลุดหลุดหลุดหัวหลุดไปนู่นแล้ว
โอ้โหประชันกันมันมาก
นี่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 หลุดอยู่นี่
จ้ะ
โอ้โห ลูด
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
ตีสละนาดไฟแลบมึงเฮ้ยเขาไฟแลบอันนี้มึงไปชูทำไม
เขาเขาตีไฟแลบ
เห็นไหมเขาตีจนไฟแลบอ่ะ
ใช่
แล้วเราตีทำไมไม่ไฟแลบล่ะ
เราตีให้ไฟแลบแบบเขาได้ไหม ได้ไหม
เข้าไปเค
อ่าได้อ่าสโล
อ่ะตีให้ไฟแลบ อ้าวหัวหลุดแล้วหัวหลุดแล้วหัวหลุด หัวไปใส่ยังไงหัวหลุดโอ้
อ้าว โลดไปโลดมาโลด เอาละ พอไหม ไม่ระเบิดกลับมานี่มานี่เดินมานี่มานี่
อะไรก็
อ้าวแซกอึบฟึบมวยจีน
โอ้ย โอ้ย
เป็นไง
โอ้ย โอ้ย
เก่ง เฮ้ยของเขาเหนือกว่าเราเขามีวิชาเขาปล่อยพลังฝ่ามือระเบิดเลย
อ้าวเป็นไงปุ้งระเบิดเลย
อะไรวะมัน
อย่าไปที่บ้าน
ปุ๊บเดียวระเบิดเลย
ไอ้ สัตว์เอ้ย อย่างเขาก็รู้หมดนะสิ
ละนาด
เก็บ
อะละนาดไปเก็บเถอะเพราะละนาดมันไฟแลบแล้ว
ไปไล่ไปตีไม่ได้แล้วเก็บไปไปเก็บไป
อันนี้เป็นของไทยๆฮะ
ไม่พอ